ทายกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ประแจก่อน โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ประแจก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งครับหนึ่ง พี่โก ยายจะดาทักทายกันเด้อพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆพี่จ๋าน้องก้าตะวัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้องสามวันเด้อพี่เขาบอกว่าต้องสามวัน สามวันพี่จะไปเสี่ยงมาลัย มาลัยที่บ้านนะคะ โอ้ยพี่อ้ายมักสาวรุ่นน้องทักทายกันอ้าพี่น้องค่อยมาเต็มบ้านเลย ค่อยก็มัวแต่ขัดห้องน้ำโอ้ยนี่คือชีวิตแม่บ้านนะคะเราอยากให้ดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเนาะอยากให้ดูมุมมองอีกมุมมองชีวิตจริงของรัชญา อันนี้เราไม่ได้สร้างภาพเด้อ ผู้ใดยังบอกว่าสร้างภาพ ผู้ใดยังไม่ได้ไปแจมั่ง ส่งมาส่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวแคปไอ้นี่ของอีเชฟก่อน อีเชฟกับน้องก้าวตะวันนี้อีกสามวัน เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็จะไปเชียเสี่ยงทายมาลัยเสียงรัก โอ๊ย ได้แล้ว เย้ เดี๋ยวนะ ขอบคุณน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆทั้งหลายเลยค่ะเด้อ มาลัยเสียงรักมาให้พี่พี่ก็จะไปเสียงรักให้น้องๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาส่งกำลังใจ ดึกดึกเดินเดินแอบขึ้นก็พากันมา พี่แพ้พี่แพ้ น้อง น้องตุ๊กน้องตุ๊กตุ๊กก็มาเอาตุ๊กน้องตุ๊กก็มาทุกคนพี่ๆเพื่อนๆมามาทักทาย น้องตุ๊กกินข้าวหรือยังคะกาตะวันบอกว่าลมมาดีมากพี่เลย คืออันนี้เขาว่าแบบว่าน้องพี่จ๋าบอกว่า เอ้ยบอกว่ามองมองมองเนี่ยนี่เราจะแล้วล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ ครับเจ้าบ้าน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย โอ้ยเสร็จแล้วนะเนี่ยห้องน้ำ น้องตุ๊ก ทุกคนเป็นแม่บ้านเป็นเหมือนน้องรัฐไหมเป็นเหมือนน้องรัฐไหมเนี่ย ทุกคนเป็นเป็นเหมือนกันไหม ชีวิตแม่บ้านเนี่ย ขัดห้องน้ำเป็นเหมือน เป็นอย่างกันเหมือนกันอย่างนี้ไหมคะ เราอยากให้ดูชีวิตแม่บ้านนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดน้ำแช่ในอ่างไว้เด้อ พี่สกาย ไลฟ์พี่สกายไลฟ์สวัสดีนะคะน้องยูทีบอกว่าทักทายกันนะคะสกายไลฟ์สวัสดีนะคะจอแล้วนะคะ พะอย่าพากันจอดอย่าพากันจอดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราล้างอ่างแล้วก็ ว่าจะแช่น้ำสักหน่อยนึง นี่แหละยายดูชุดชุดชุดอยู่บ้านดึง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  ดิ้ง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 อันนี้ชุดแม่บ้านนะคะเด้อลมดีมากเดี๋ยวก็เป็นพี่หมื่นเออใช่ใช่พี่ตามหาพี่หมื่นอยู่ พี่พี่เพื่อนเพื่อนฝากกดติดตามบ้านน้องรัชญา หลังนี่น้อยนี่น้อยดวงใจนี่น้อยด้วยนะคะอยากเป็นพี่หมื่นค่ะอยากเป็นพี่หมื่น โอ้ยยายหัวเราะค่ะ น้องทุกคนอย่าเฝ้าละเด้อพักพักกันไปส่งใจพี่ๆเพื่อนๆกำลังทำเวลา พี่สกายบอกว่าสวัสดีคุณยาดาค่ะล้อ ทักทายกันเด้อทักทายกันเด้อ มามามา ห้องน้ำเสร็จแล้ว ใครจะมาลงอ่างก็มาเด้อ ทักทายทุกบ้านนะคะ บอกพระทักทายขออภัยด้วยนะคะ ลืมว่าเจอจะ ลืมว่าเจอบ้านไหนมาบ้าง ใช่ใช่ พี่ <laughs> บอกว่าสวัสดีทุกคน พี่ให้ประแจทุกคนนะคะ สวัสดีพี่จ๋าสวัสดีกันเด้อค่ะเด้อใคร ใครให้ให้ประแจเด้อคือเราให้ประแจทุกคน นี่มาใครมาจะใครจะมาเล่นน้ำยายมาลงอ่างกันดูเร็ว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 ใครจะมาลงอ่าง <laughs> นี่ห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะห้องน้ำมาลงอ่างกันเร็วเร็วใครจะมาลงอ่างด้วยกันค่ะ น้องรัชจะ อุ้ย ขอบคุณพี่พี่เพื่อนๆทั้งหลายเด้อที่มาส่งกำลังใจของรัฐของรัฐกับ การดูชุดอาบน้ำหมุน นี่คือ นี่จะอาบน้ำเลยเด้อ ปั๊บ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  ตาเอ๋ เดี๋ยวจะจะจะลอยน้ำลอยน้ำในอ่างแล้ว เดี๋ยวจะลอยแล้วริ้วเลยน้ำในอ่างเลยเด้อพี่พี่เพื่อนๆ พี่พี่เพื่อนๆมาเล่นน้ำกันทุกคนหนาวบอกว่า ฉันไป